สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ FC ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะ แม่เพ็ญพามาเบิงฟาร์มผักยามมื้อเช้านะคะ ยามมื้อเช้าก็จะมารดน้ำผักเนาะค่ะคุณพ่อก็จะมารดน้ำผักนะคะ แปลงผักของเฮาเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็จะมาถอนผักนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะภาพรวมนะคะภาพรวม ตรงนี้จะเป็น แปลงปลูกหอมนะคะนี่ปลูกหอมไปแล้วเนาะ ปลูกหอมไปแล้ว นะคะ ปลูกหอมไปแล้ว หอมแดงนะคะเป็นหอมแดง ตรงนี้จะเป็นผักบุ้งนี่แม่เพ็ญจะนั่งถอนอยู่ตรงนี้นะคะนี่ กำลังพ่อถอน ดีๆเลยค่ะนี่ อวบ อ่อนพอดีพอดีนะคะ กำลังได้อายุถอนนะคะแม่เพ็ญก็จะมานั่งถอนเนาะค่ะถอนยามมื้อเช้าผักจะกรอบ กรอบรสชาติดีนะคะสด สดมากๆเลยนะคะ เป็นผักที่สะสมอาหารมาทั้งวันทั้งคืนนะคะ ในตอนเช้านี่ถ้าเฮามาถอนนี่จะได้รสชาติผักที่อร่อยมากเลยค่ะ เป็นผักบุ้งค่ะพี่น้องคะ ยามมื้อเช้าก็อากาศดีนะคะอากาศดี ท้องฟ้าโปร่งใสมื้อนี้น่าจะแดดแรงนะคะ ต้นไม้สองอันคู่กันอยู่กับต้นหน้าฟาร์มแม่เพ็ญเนาะค่ะเนาะ ไม้ประดู่นะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ ขอบมาพี่ก็จะเป็น <coughs> ต้นไม้อยู่ฝั่งบ่อนะคะฝั่งบ่อของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ฝั่งบ่อน้ำธนาคารที่เฮาเฮ็ดไว้แต่ปลูก พืชปลูกผักนะคะ เป็นบ่อน้ำที่เฮาเฮ็ดไว้เพื่อการเกษตรเนาะค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์ถังน้ำเนาะค่ะ ถังน้ำที่เฮาเก็บน้ำพักไว้ ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเอามาใส่ ในฟาร์มเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงที่ว่างกำลังจะเตรียมแปลงนะคะเพื่อที่จะปลูก นี่ค่ะเพื่อที่จะปลูกออกมาอีกนะคะ ผักทั้งหมดทั้งมวลนี่จะเป็นผักอินทรีย์นะคะพี่น้องคะ เป็นผักอินทรีย์ 100%นะคะในฟาร์มของเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นอินทรีย์ 100% นะคะ แม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่งนะคะว่า แปลงผักยามมื้อเช้า สดชื่นมากๆเลยนะคะสดชื่น อากาศดีกำลังเย็นพอดีนะคะบ่ได้หนาวมากนะคะ อากาศเย็น พอดีพอประมาณพออากาศดีๆเลยนะคะพี่น้อง ขอบนี่ก็จะเป็น ต้นไม้ป่านะคะ ต้นไม้ป่าที่ แม่เพ็ญปลูกไว้เองนะคะ นี่ เป็นแปลงผักนะคะ ก็มีหลากหลายเนาะค่ะ หลากหลายอย่าง ในฟาร์มของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ปลูก เพื่อกิน เพื่ออยู่ เพื่อจำหน่าย อันนี้ก็จะเป็น โอ้ เขารดน้ำ เข้าใกล้บ่ได้เลยค่ะ เย็นเจี๊ยบ คุณพ่อเปิดน้ำรดผัก ยามมื้อเช้านะคะ แปลงผักกะ มีหลากหลายนะคะ หลายอย่าง คะน้า ไอ้ขึ้นฉ่าย ผักบุ้ง ผักกาดขาวเบา กำลังงามเนาะค่ะ ผักบุ้งแปลงนี้ก็กำลังเกิด <coughs> เกิดได้แล้ว งามแล้วเนาะค่ะ นี่ ขึ้นฉ่ายกำลังงามค่ะ พี่น้องค่ะ กำลังงามงามเลยนะคะ ขึ้นฉ่ายกำลังงามนะคะ ตัวถัดไปหั้นก็เป็นแปลงปลูกหลังนะคะ ปลูกหลัง ตัวนี้ผักบุ้งก็กำลังเกิดนะคะ กำลังเกิด เรียบร้อย การหว่านผักบุ้ง นี่ค่ะ แปลงผักก็ปลูกไปนำเรื่อยค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกไปนำเรื่อย ตรงนี้ก็เป็นปุ่มวาล์วน้ำของคุณพ่อเนาะค่ะ ปุ่มวาล์วน้ำ ก็จะปลูก ไป รดไป รดน้ำแค่เช้าแลงนะคะ การรดน้ำ แต่ว่าพรมน้ำก็จะพรมยามกลางวันนะคะ แดดร้อนๆก็จะเปิดน้ำหัวหมอกนะคะ น้ำหัวหมอกคลายความร้อนในฟาร์มเนาะค่ะ คลายความร้อนในฟาร์ม ระบบน้ำก็สิมีสองระบบนะคะ ระบบหัวหมอก เปิดตอนกลางวันนะคะ เปิดตอนกลางวัน ตอนที่อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน อากาศร้อนมากๆ เราก็มาเปิดคลายความร้อน หัวหมอกก็จะทำงาน เป็นฝอยๆนะคะ โมเลกุลเล็กๆ เพื่อเหมือนหมอกล่ะค่ะ คลายความร้อนให้ต้นผักพืชโรงเรือนเฮามันจะเอาเนาะค่ะ พืชผักเฮามันก็จะร้อนนะคะ ร้อน จะมีการเฉาการหยัง เฮาก็มาใส่หัวหมอกคลายความร้อนนะคะ นี่ก็กินได้แล้วนะคะ นี่ กินทุกวันค่ะ กินทุกวันเลย ผักอาหารที่ปลอดภัยที่สุดคือผักเฮาปลูกแบบอินทรีย์นะคะนี่ ทุกอย่างแม่เพ็ญปลูกนี่ออร์แกนิกหมดเลยนะคะ ปุ๋ยเมล็ดหนึ่งของเคมีบ่ได้ใส่ ยาของเคมีบ่ได้ฉีด เฮาก็สามารถเฮ็ดผักให้ได้งามถึงขนาดนี้นะคะ พี่น้องคะมาซอยกันเฮ็ดเด้อค่ะ มาซอยกันเฮ็ด มาซอยกันเรียนรู้พัฒนา พืชอาหารของเฮาให้สะอาด อย่าไปพึ่งสารเคมีนะคะ อย่าไปพึ่งเขาแท้ๆ เพราะว่าบ่ปลอดภัยกับชีวิตเนาะค่ะ บ่ปลอดภัยอย่างแฮง นี่ คุณพ่อก็จะเปิดน้ำรดมาฮอดแปลงผักชีนะคะ โอ้โห เข้าใกล้บ่ได้ น้ำ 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 เย็น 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 เฮาได้กินอาหารปลอดภัย ร่างกายเฮาก็จะแข็งแรงนะคะ พี่น้อง ปราศจากโรคภัยต่างๆ นี่ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนำกันนะคะ ยามมื้อเช้าคุณพ่อก็มาหดน้ำ โมเลกุลน้ำ เม็ดน้ำก็จะน้อยๆ เพื่อนๆก็อาจจะมองบ่เห็นเท่าใดเนาะค่ะ ตอนนี้น้ำก็ยังทำงาน หดน้ำอยู่ <coughs> แม่เพ็ญก็จะไปถอนผักนะคะ ได้เวลาถอนผักค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่เพ็ญแหน่เด้อค่ะ แม่เพ็ญคนเกษตรบ้านๆนะคะ เกษตรบ้านนอกบ้านนอก แต่ว่ามีใจเฮ็ดอาหารที่ปลอดภัย เฮ็ดอาหารที่บ่ปนเปื้อนสารเคมีนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการดูคลิปเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ